ไอ้ยา อันนี้ก็เตออันนี้ก็เตออันนี้ก็เตยมันใช้ยังไงวะเนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Chinese โคตรจีนแหม่วันนี้มุมสบายๆ เปลี่ยนมุมนิดนึง แน่นอนว่าหลายคนเนี่ยเจอไอ้เตอสามตัวเนี้ยโอ้โห ถึงกับมึนไม่รู้อะไรเต็มไปหมด วันนี้ครับเราจะมาไขข้อสงสัยว่าไอ้เตอสามตัวเนี้ยต่างกันยังไงอ่าแน่นอนเราต้องรู้ก่อนว่าเตอแต่ละตัวเนี่ยมันเรียกว่ายังไงอ่าเตอตัวแรกเรียกว่า 白草的白草的เป็นเตอที่เราใช้เยอะที่สุด我的爸爸我的妈妈我的阿姨我的朋友我的妹妹我的女朋友我的男朋友我的同事我的同学我的同屋เยอะแยะไปหมดอ่าเตอตัวนี้เราใช้บ่อยมากเตอตัวที่สองเตอตี้เตอตี้เนี่ยเป็นเตอที่ใช้ในระดับกลางๆอ่าใช้ในระดับกลางๆไม่ได้ใช้เยอะมากเหมือนเตอ 白草的นะครับเตอตัวที่สามเรียกว่าเตอเตยเตอเตยเนี่ยเตอตัวนี้ก็เหมือนกันใช้ในระดับกลางๆใช้ไม่ได้เยอะมากมายอะไรแต่ว่าเตอตัวแรก 白草的เนี่ยจะใช้เยอะเป็นพิเศษอ่ะแน่นอนว่าพอเรารู้ว่าเฮ้ย 白草的ใช้เยอะอ่าเอาแยกมันไว้อีกกลุ่มนึงเลยเตอตี้เตอเตยอ่าให้เอาไว้ด้วยกันนะครับเพราะสองตัวนี้จะมีความเกี่ยวข้องมีความเชื่อมโยงกันแน่นอนง่ายๆเลย 白白草的จะใช้กับคำนามหมายความว่าอะไรหมายความว่าต้องตามหลังด้วยคำนามอ่าตามหลังด้วยคำนามเช่น我的老师我的老师นี่คือ 白草的แต่ว่าเตอที่เป็นเตอตี้กับเตอเตยเนี่ยจะใช้กับคำกริยาเอ๊ะใช้กับคำกริยายังไงอะเตอตี้เนี่ยคำกริยาจะอยู่ข้างหลังเตอเตยคำกริยาจะอยู่ข้างหน้าเตอตี้นะครับข้างหน้าจะเป็น adverb หรือ adjective ข้างหลังจะเป็นคำกริยาส่วนเตอเตยข้างหน้าจะเป็นคำกริยาข้างหลังจะเป็น adjective หรือ形容词นั่นเองง่ายนิดเดียวเห็นไหมครับเช่นถ้าเราซื้อใช้เตอตี้เราซื้อก็บอกว่า他好好的说他好好的说สังเกตว่าคำกริยาจะอยู่ข้างหลังเตอตี้คำ adverb หรือ adjective จะอยู่ข้างหน้าเตอตี้แต่ถ้าเป็นเตอเตย他说得很好他说得很好เขาพูดได้อย่างดีมากจะสังเกตว่าคำกริยาอยู่ข้างหน้าเตอเตยคำ adjective อยู่ข้างหลังเตอเตย很好อยู่ข้างหลังเตอเตยแค่นี้จบแบ่งเป็นสองกลุ่มง่ายๆ白草的นามบวก白草的แล้วก็บวกนามเตอตี้ adverb หรือ adjective บวกเตอตี้แล้วก็บวก verb ส่วนเตอเตยเป็น verb บวกเตอเตยแล้วก็บวกกับ adjective เพียงเท่านี้เองเรียบร้อยโรงเรียนจีนไม่ต้องงงกันอีกต่อไปเพียงจำคอนเซปต์ง่ายๆนะครับหรือว่าจำประโยคง่ายๆเช่น的我的爸爸อ่า我ก็เป็นคำนาม爸爸ก็เป็นคำนามเอา的ไว้ตรงกลางอ่า的地ก็เป็น好好的说的得ก็เป็น说得很好หาประโยคง่ายๆมาเป็น pattern ที่เราจำได้แล้วเราจะแม่นในไวยากรณ์พวกนี้เพียงเท่านี้ครับเราก็ทำให้的地的得ไปสาวเตอร์กลายเป็นเรื่องปลอกกล้วยเข้าปากโอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นที่เข้าใจกันเรียบร้อยแล้วเตอเตอตี้เตอเตยง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับวันนี้เราซื้อขอฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราซื้อพี่อูและ The Chinese ด้วยนะครับฮาวเจเจีย